ก่อนหน้านี้เนี่ยนะผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วที่ทางเทศบาลเมืองสิงหนครได้โพสต์ข้อความประมาณว่าผู้ประสบภัยทุกท่านไปนอนกันได้แล้วหยุดเช็คสถานะการช่วยเหลือแล้วค่อยมาเช็คใหม่วันถัดไปก็ได้ตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปคีย์ระบบไม่ได้เนื่องจากมีหลายคนเนี่ยระดมเข้ามาถือว่าขอกันแล้วกันนะไปนอนกันนะหลับพักผ่อนให้สบายช่วยหน่อยนะเนี่ยคือบางคนต้องการจะรู้ว่าสถานะตัวเองไปถึงไหนแล้วเพราะลงทะเบียนก่อนหน้านี้หลังโพสต์นี้แชร์ออกไปครับหลายคนก็อดสงสารคนทำงานหน้างานไม่ได้นะครับนะเพราะว่าต้องเร่งให้ข้อมูลเร่งกรอกข้อมูลให้กับผู้ประสบภัยคือเจ้าหน้าที่เองก็อยากจะให้ชาวบ้านผู้ประสบภัยได้รับเงินเยียวยาเร็วๆขณะที่สาวเทศบาลเมืองสิงหนครคนนี้ก็ออกมาไลฟ์ถามตอบข้อสงสัยให้กับคนในพื้นที่ครับซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มาก
ค่ะ เนี่ย ก็คือไลฟ์ตอบคำถามนะคะที่หลายคนสงสัยเป็นภาษาใต้ด้วยแม้จะแบบว่าตอบคำถามหลายคำถามไปแล้วแต่หลายคนก็ยังสงสัยอยู่นะคะแต่เธอแล้วก็เจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็ยัง จดจ่ออยู่กับหน้าจอเร่งทำเอกสารให้เสร็จโดยเร็วๆเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะคะตัวเธอยังบอกอีกนะคะว่าขอให้ผู้ประสบภัยเนี่ยไม่ต้องเข้ามาเช็คสถานะของตนเองในระบบออนไลน์ทีหรอกเพราะว่าจะยิ่งทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานล่าช้าหากมีคนเข้ามาใช้งานเยอะๆพร้อมกันเนี่ยมันจะยิ่งช้าจริงๆนะเอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ตอนนี้อย่าไปลาต้ากับระบบเธอ อย่าไปลาต้ากับระบบนะ อย่าไปลาต้ากับระบบก็คือไม่ต้องเข้าไปเช็ค ค่อยเช็ควันพรุ่งนี้ตอนบ่ายเลย เพราะว่าตอนนี้ระบบเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยค่ะ พูดจริงบอกตรง นะ หมู่3หัวเขาชุมชนบ้านนอกค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องหาคำแปลกับสถานะที่มันขึ้น หยุดก่อน หยุดเลย เพราะไม่งั้นเจ้าหน้าที่จะเข้าไปคีย์ระบบไม่ได้ค่ะ ขอบคุณ
อย่ามาลาต้ากับระบบก็คือไม่ต้องกังวลกับระบบ
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพยายามช่วยเต็มที่ค่ะแต่อย่าเพิ่งเข้ามากันเยอะๆเดี๋ยวระบบมันจะล่ม
เสียงของเจ้าหน้าที่นะครับทีนี้มาฟังเสียงของนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครกันบ้างครับที่ชาวบ้านบอกว่าช้าที่บอกว่าชื่อยังไม่เข้าระบบเลยแล้วเงินจะได้ตอนไหนเป็นเพราะอะไรไปฟังเสียงนายกกันครับ
เดี๋ยวผมมาให้ดูของจริงเลย มีปัญหาอะไรบ้างพี่ เข้าไม่ได้ เนี่ยก็เข้าไม่ได้ reconnection fail try to loading page if เนี่ยเขาบอกว่าให้ลองกดใหม่เพื่อที่จะ loading แล้วมาข้างนี้มาเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ข้างนี้ เอานี้น้อง ตรงนี้เป็นไงบ้าง
มันจะดีดกลับไปกลับมาค่ะมันจะ
ตัวระบบเนี่ยครับ จะดีดกลับไปกลับมา สร้างคำร้องไม่ได้เนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้เขากดให้ดู ดีดไปกลับมาดีดไปกลับมาข้างนั้นระบบเป็นไงบ้าง ก็โอเคนี่ลองพี่ลองกดดู เนี่ยครับ เป็นปัญหาที่ท้องถิ่นเจออยู่
ดีครับต้องช่วยกันคุณผู้ชมอย่าโทษใครในช่วงเวลานี้นะครับนี่คือปัญหาหน้างานนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครบอกแล้วนะว่าเนี่ยหน้างานเป็นแบบนี้ซึ่งทางรัฐบาลก็รับทราบปัญหานี้นะครับก็ประสานไปยังกระทรวงดีด้วยให้มาขยายระบบด้วยรวมไปถึงบางเทศบาลตอนนี้คือให้เจ้าหน้าที่มาทำงานคีย์ข้อมูลกลางคืนด้วยเข้าแต่ช่วงหัวค่ำออกอีกทีนึงตี 5ไปนอนแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ชุดใหม่มาคีย์ข้อมูลต่อทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้ประชาชนได้รับเงินเยียวยาให้เร็วที่สุดครับ
ย้ำกันอีกสักครั้งนะคะของเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยคือเปิดให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ไม่มีวันหยุดราชการนะคะทำงานกันทุกวันค่ะ
แต่ที่สิงหนครถึงวันที่ 4 ธันวาคมนะ ตุนก็เลยงงเหมือนกันเดี๋ยวฝากนักข่าวในพื้นที่ตามหน่อยเพราะว่าทางปลัดกระทรวงมหาดไทยก็อยู่ในพื้นที่ด้วยประกาศมาเลยทุกพื้นที่เหมือนกันสิ้นเดือนนี้ยังไงก็ว่าไปไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านสับสนนะครับ
ต้องเช็คกันนะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ